ธุรกิจข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เฮาหรือว่าเลี้ยงงัวธุรกิจร้อยพันล้านเฮาค่ะมื้อนี้เฮาเป็นมื้อดีที่จะมีพระเพิ่นมาฉันเพล
มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมชมสวนของเฮาเองนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นซุ้มนะครับซุ้มที่เฮาได้เนรมิตขึ้นมานะครับ ซุ้มปลาในสวนเฮานี่แหละครับ อยู่ในหนองหว่านแหมาสดๆลาบไก่พี่น้อง
ไก่ก็ไก่เลี้ยงเอง
นี่ก็คนสวยคือกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ใหญ่อีหลีบ่ค่ะพี่น้อง
มันก็ใหญ่คือข่อยนั่นล่ะ
แม่นบ่
<laughs>
กินหยังกับปลูก
แม่นครับ อ่าสาวยุรีวิวแหน่มีหยังแหน่ ถ้าเกิดว่าปล่อยเขามีลูกดกนะครับ อ่า เขาก็จะเอาพวกสารอาหารต่างๆนะครับ ไปเลี้ยงลูก
มีอย่างละบ่หลายค่ะ แต่ว่ามีหลายอย่าง อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทเฮามีหลายอย่างเฮาก็ได้ขายล่ะค่ะมะเขือขาวเพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะ เก็บขายไปแน่แล้วหมูป่าหมูน้อยเฮาอย่างหนึ่งค่ะ ธุรกิจเฮาธุรกิจต้นย่างค่ะ
กินเห็ด
ไว้ที่กินเฮ็ดค่ะ นี่ค่ะ
Run.
สวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเคยค่ะกับไร่คำสอน
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับ รายคำสอน
Channel
Channel <laughs> เฮ็ดไปทั่ว <laughs> นะครับ ครับมื้อนี้นะครับเฮากะอยู่สวนครับมื้อนี้อยู่หัวอยู่สวนขอพักการพักงานนะครับบ่ว่าสิเป็นไร่ข้าวโพดหรือว่าอิหยังก็ตามนะครับ ธุรกิจแตกแยกสาขาออกไปหลายๆธุรกิจของเฮานะครับเนาะ
เอ้ยค่ะพี่น้อง
อ่า
มื้อนี้เฮาก็ขอพักธุรกิจเฮาไว้ก่อนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นธุรกิจข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เฮาหรือว่าจะเป็นการเพาะกล้าไม้หรือเลี้ยงงัวธุรกิจร้อยพันล้านเฮาค่ะมื้อนี้เฮาเป็นมื้อดีที่จะมีพระเพิ่นมาฉันเพลอยู่ทุ่งนาเฮาเนาะบ่าวต้อมแม่นบ่
งานครับหลวงปู่เพิ่นจะมาเยี่ยม
มื้อนี้เป็นมื้อดี แม่นค่ะ
เราก็ขอพักธุรกิจตรงนั้นไว้ก่อน
ค่ะ
อ่ามื้อนี้เราก็จะมาอยู่กับบริษัทแม่นะครับ ที่ทำการบริษัทสาขาใหญ่ของเรา <laughs> มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมชมสวนของเราเองนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มที่เราได้เนรมิตขึ้นมานะครับ ซุ้มผักนะครับอย่างสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่ง <laughs> พอดีมื้อนี้ก็เป็นวัน
เป็นมื้อดีวันดีฤกษ์งามยามดีของสวนเฮาค่ะ
ครับฤกษ์งามยามดีนะครับเนาะ
วันพฤหัสบดี
สีส้ม <laughs>
<laughs> วันที่สิบแปดมกราคมสองห้าหกหกค่ะพี่น้อง
ครับผมก็พอดีมื้อนี้นะครับเฮามีหยังกัน เอาบุญแม่นบ่
เอาบุญ
อ่า
ที่สวนเฮาค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้เฮามาเอาบุญครับพี่น้อง เอาบุญเอาบุญอยู่สวนเฮานี่แหละครับก็ขอเชิญพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะครับ พอดีมื้อนี้นะครับ มีหลวงปู่นะครับหลวงจะเพิ่นได้มาเยี่ยมชมสวนของเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นมาเบิ่งนะครับ
หลวงปู่
ว่าเฮามีธุรกิจหลากหลายเพิ่นก็อยากสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งนะครับ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเพิ่นว่านะครับ
เชื่อแล้ว เย้
นะบ่แม่นมาแล้วบ่ฮึเสียงหมาเห่า
คืออยู่เดะ <laughs>
อ่านะครับ มาแล้วครับหลวงปู่มาแล้วนะครับเนาะ พอดีเฮาก็จะจัดเตรียมสถานที่นะครับกับมื้อนี้พาพี่น้องมากินบรรยากาศน้ำหัวน้ำสวนนะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีการเอ่อเอาฤกษ์เอาชัยตรงนี้แล้วนะครับเฮาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเลาะเบิง สวนเฮาเนาะมีแต่ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่บ่เคยมาถ่ายสวนเจ้าของจักเทื่อเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นว่าถ่ายสวนให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าค่ะ
ครับ โอ้ยไก่ตัวนั้นมันคือขันแท้เฒ่า
มันหาคู่มัน
มื้อนี้ บ่เฮ้ยเฮาเอาบุญเนาะมื้อนี้เนาะ
<chuckles> แม่นเราเอาบุญมื้อนี้ <laughs>
เฮา เออเฮาเอาบุญ เออครับผม
อย่าอย่าอย่าก็รู้เดะว่าเจ้าคิดอิหยังอยู่ <laughs>
บ่บ่มีหยังดอก มื้อนี้พี่น้องเฮาก็มาหลายเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ พี่น้องในครอบครัวเรานี่ล่ะค่ะ มาช่วยกันค่ะ
มาซอยกันนะครับ เอาบุญนำกัน เฮ็ดอาหารถวายจังหันเพลเนาะครับเนาะอ่าจังหันเพลนะครับ
เพลเพล เป็นของในสวนเรานี่ล่ะค่ะ
อ่า นี่ครับพี่น้องซุ้มข้างหลังเฮานี่ครับอย่างสวยครับ
นี่ค่ะ ด้านนี้ค่ะพี่น้องอา
อย่างสวย
ลงให้พี่น้องเบิ่ง
นะครับเฮาก็บ่ได้จัดเตรียมอิหยังมากมายเนาะครับเนาะเอาบ้านๆเลยครับเฮา
<chuckles> เบิด ๆ เลยค่ะ <chuckles>
มีหยังก็เอานั่นครับเฮาได้เตรียมซุ้มเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจะนิมนต์หลวงปู่เข้าไปในซุ้มนะครับ <laughs> นิมนต์หลวงปู่เข้าซุ้ม <laughs> เข้าซุ้มนึกว่ามันเข้าซุ้มเพิ่นขังอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เพิ่นขังอยู่แล้ว อ่านะครับบ่เรียนว่าหัวกันไปเนาะครับเนาะอย่าได้ถือสา
แตงบักแตงอันโบราณ
บ่ว่ามันแตงมันมันว่านานั่งอยู่นั่งนั่ง
แตงหอมบักแตงไง มันแนวนี้มันตอนที่แรกบ่ค่อยปลูกเลยครับบัดบัดบัด สิหมดหน่วย
โอ้แม่ครัวสาวสวยเฮ็ดหยังน้อ
ตำน้ำจิ้ม ปลาเผา
โอ้ตำน้ำจิ้มพี่น้อง กินกับปลาเผาแซ่บๆปื๊ด เป็นตาแซ่บครับ
กับ ข้าวคั่วอยู่นำกันได้ยายเลี่ยม
อ่า นี่ครับพี่น้อง เบื้องหลังครับ กำลังเตรียมผ้าขาวผ้าน้ำครับเตรียมถวายเพลเนาะครับเนาะ อันนี้พ่อครัวครับ พ่อครัวของพญานาค
ไม่คั่วหัว
มามาอยู่บอกว่ามีไฟหน้าให้กูถาม
<laughs>
อยู่สายไฟเอามา
นั่นเห็นบ่คันเว้าเดี๋ยวจะถามหาโลด <laughs>
ท่านบ่เอ่ยล่ะก็แล้วน้องพ่อใหญ่
ครับบรรยากาศครับ ลาบไก่พี่น้อง ก้อยปลา โอ้กับข้าวบ้านๆครับ อันนี้ผลผลิตครับผลผลิตภายผลผลิตจากสวนเฮาครับ ผักนางอ่างหญ้ามีเบิดซุอย่างครับบ่ได้ซื้อจักอย่างครับพี่น้อง
ไถหน้าบอกคือจังรถมา
ปลาก็หว่านแหในสระ อันนี้ก็ต้มไก่ครับ ไก่อยู่สวนเฮานี่แหละครับ เพิ่นก็ได้บุญนำเฮา นี่ก็ปลาเผาครับพี่น้องปลาเผา ปลาในสวนเฮานี่แหละครับอยู่ในหนองหว่านแหมาสดๆ
ตา
เออออกมาจะโดนแล้ว
ลาบไก่ครับลาบไก่พี่น้อง
ไก่เลี้ยงเอง
นี่ก็คนสวยคือกัน เอ้ยพี่ขัวก็มีแต่คนที่สวย
ขนมซื้ออีหยังในบ้าน
พ่อขัวก็มีแต่คนรอๆพี่น้อง โอ้อันนี้ก้อยปลาครับพี่น้องก้อยปลา
บอกคนนี้
โอ้ยบ่บอกก็ฮู้
บอกคน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาทิ วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติอัสเนนะสห สาธุ
เอามาเอามาได้นี่เอามา
ใจเฮาเฮ็ดแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีก็จังว่าได้มา เพิ่นชวนมาเที่ยวว่าแต่ว่าแต่แรกว่าสิบ่มานำเพิ่นว่าซั่นนั่นมันมีเวลาก็ไปลองมื้อเด้อ ใจเนี่ยไปเรื่องเฮ็ดของอบสมุนไพร
โอ้เพิ่นอบสมุนไพร
ของอบสมุนไพร ถามยายจันที่ อบแล้ว
มีแห้ง
มันก็มีแห้งแต่ว่ามันเบาตนเบาโต คือเฮาพวกเขาเจ้าว่าไปแล้ว
ไม่เขาค่อย
ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักน้ำยาวเนาะค่ะบักน้ำใหญ่เฮาค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องใหญ่อีหลีบ่ค่ะพี่น้อง
มันก็ใหญ่คือข่อยนั่นล่ะ
แม่นบ่
นะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสุ่มของเรานะครับสุ่มผักผสมผสานนะครับ มีทั้งบวบมีทั้งฟักแฟงนะครับฟักแฟงบักน้ำบักแตงโมบักทั่ว บักอื้อบักแตงใส่หมั่วสัวเลยครับพี่น้อง
อยากกินหยังกระปลูก
แม่นครับอ่าสาวยุรีวิวแหน่มีหยังแหน่สุ่มของเฮาเฮ็ดง่ายๆ
อันนี้ก็จะมีบวบหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีบักน้ำ
เฮ็ดง่ายๆเนาะครับเฮาก็ใช้ไม้ใส่ไม้ไผ่นะครับตีโค้งขึ้นไปเลยครับ
น้ำเฮา แม่น
ใช้ไม้ไผ่ตีโค้งนะครับเฮาก็เอา ปลูกขึ้นให้มันเลื่อยขึ้นนำโค้งนะครับ
อยากกินหยังก็ปลูกใส่ไว้นี่
อ่า ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบวบยาว
ที่เห็นหน่วยมันยังบ่หลายเป็นเพราะหยังสาวยุอธิบายพี่น้องฟังแหน่เป็นหยังเฮาคือบ่ไหวหน่วยหลาย
บ่ไหวหน่วยข้างล่างให้มันหลายให้ให้เขาเลี้ยงลำต้นเขาค่ะ เลี้ยงขึ้นมาให้เขาออกหน่วยอยู่ข้างบนทีค่ะพี่น้องบ่ให้เขาออกทางทางโคนต้นนะคะ เด็ดใบแต่งกิ่งเขาออกค่ะให้เขาเลื่อยขึ้นมาค่ะ
ก็คือเลี้ยงเลี้ยงเครือมันก่อนเนาะ
ให้เขามาแตกข้างเทิง แม่นค่ะ
อ่าเขาจะเลี้ยงเครือมันก่อนครับพี่น้องให้เครือมันอุดมสมบูรณ์ให้เครือมันใหญ่ก่อนครับถ้าเกิดว่าปล่อยเขามีลูกดกนะครับ อ่าเขาก็จะเอาพวกสารอาหารต่างๆนะครับไปเลี้ยงลูกเบิดนะครับเลี้ยงหน่วยเบิด
แม่นค่ะ
เราเครือเขาจะบ่แข็งแรงให้เขาเฮ็ดสูบแนวนี้นะครับเขาต้องการความแข็งแรงนะครับความแน่นหนาแล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วครับมันก็เริ่มทยอยทยอยออกดอกเรื่อยๆแล้วครับ
ทยอยออกข้างบนแล้ว
ออกดอกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไหวหน่วยแล้วครับเริ่มไหวหน่วยแล้ว นะครับเริ่มจะจงหน่วยไหวแล้วครับโอเค
นี่ค่ะ
มีบักทั่วมีหอดอัญชันพี่น้อง
ถั่วอ่า เอิ้นถั่วอีหยังก่อนนะบ่าวต้อม
ถั่วผู้
ถั่วผู้เออถั่วผู้สีเขียวกับถั่วผู้สีม่วงนี่
<laughs> ครับ
เราอยู่ปลูกไว้หมองนี้
อ่า เป็นบักแตงหอมบักแตงอ้น
เป็นอม
บักแตงอ้อมบักแตง แตงบ้านเฮาเนี่ยครับเป็นแตงคล้ายๆแตงกวานะครับบ่แม่นแตงที่แบบว่าแตงไทยนะ
บางคนเห็นสีเหลืองๆว่า
แตงไทยบ่
แมนค่ะบ่แมนค่ะ แตงเฮาแตง
ตกลงว่าแม่นหรือบ่แม่นสาวอยู่ เจ้าคือเว้าแม่นทั้งแม่นทั้งบ่แม่น
โมเมนแตงไทยค่ะเป็นแตงกวาเฮานี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่ามันลูกใหญ่แมนค่ะ
แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เห็นบ่
เอาไปสั่งเบิ่งแล้วก็ได้ลูกกลัวๆอยู่
โลกว่าเกือบสองโลก็มีนะครับเนาะลูกใหญ่
แมนค่ะ นี่ค่ะ
ใหญ่แฮง
ลูกนี้ก็แขวนไว้ลูกนี้บ่ทันได้แขวนอยู่หยอดโยนลงแล้วบูนค่ะเมล็ด
ใหญ่แฮง เอาบำรุงแนวใดบัดนี้คืองามแต่พี่น้องว่าใส่หยังแหน่
ใส่ขี้งัวขี้ไก่เฮานี่ล่ะค่ะในสวนเฮา
ขี้งัวครับพี่น้อง ก็พวกขี้งัวพวกน้ำหมักเนาะครับเนาะก็บ่ได้ใส่เคมีเนาะครับเนาะเคมีนี่จะหยุดไปเลยตรงนี้นะเพราะว่าเฮา เฮาเฮ็ดกินเองเนาะอีกอย่างมันก็ใกล้ใกล้ที่พักเฮานะครับใกล้ที่อยู่อาศัยนะครับเฮาจะบ่ใส่เคมี สารยาฆ่าแมลงเฮาก็บ่ใช้บ่ใส่นะครับ เฮาจะใส่เป็นพวกน้ำหมักนะครับตรงนี้
มากำลังออกดอกหมักงูงิ้วคนว่าค่ะ
หมักงูเงี้ยว
งูเหี่ยวงูงิ้วบ้านเฮานี่
ภาษากลางเขาเอิ้นว่าหยังไง
จักคือกันเด้อค่ะ <laughs> แล้วอยู่ก็จำบ่ได้
ข้อยก็ลืม
กำลังกำลังออกดอก
<laughs> มีดอกไม้สีเหลืองนะครับ เพื่อล่อแมลงนะครับ
นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นถั่วลื่นค่ะ ตัวนี้เขาอยู่ก็จะไว้เอาแนวต้นนี้
เอาเนี่ยเหรอ
เสียบกระเจี๊ยบแดง ไว้ถ้าต้ม อันนี้จะเป็น เซอรี่เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง เราอยู่เอามา
เอามันวันพักขึ้นสายบ่
ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันล่ะค่ะแต่ว่า มันสิลำต้นใหญ่ทำสองนิ้วสามนิ้วจังซี่นะค่ะเฮาเอิ้นบ้านเฮาก็ขึ้นฉ่ายใหญ่นี่ล่ะค่ะก็ใส่ต้มจืดใส่
บ้านเราเราเอิ้นผักขึ้นสาย
ต้มใส่แกงได้คือกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงกระเทียมเฮาค่ะพี่น้องนี่ค่ะสองแปลงอันนี้ก็จะเป็นขิงใหญ่ค่ะ อันนี้เฮาปลูกไว้ถ้ากินในสวนเฮาเนาะค่ะไว้ถ้าต้ม ใส่ผัดใส่หยังก็ได้ค่ะแล้วก็เป็นผักคั้นส้มเฮาค่ะ นี่ค่ะสองแปลงนี่เป็นแปลงผักคั้นส้มแต่ว่ามันผุนว่ายไปค่ะพี่น้องขายเบิดบางปีใหม่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าใหญ่คะน้าฮ่องกงค่ะ
ป๊าดต้นใหญ่พี่น้อง
ลำต้นใหญ่อยู่ค่ะ
อันนี้จงไว้เอาแนว
แม่นค่ะ
<laughs> มีดอกจงไว้เอาแนว
ก็สิมีหูจงปองจงแปงแน่เด้อค่ะพี่น้องผักปลอดสารเฮา
ผักปลอดสารอุ้ยอวบอวบพี่น้อง
แม่นค่ะ นี่ค่ะ
อวบอวบ
ลำต้นใหญ่ มันก็เริ่มไหวแล้วล่ะค่ะขายไปแน่แล้วนี่ก็จะเป็นกะหล่ำ ถึงแต่สิลงหัวนี่ค่ะ กะหล่ำเขาก็ลงหัว
กะหล่ำปี
<laughs> กะหล่ำปลี ค่ะก็จะเป็นผักสวนครัวเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะค่ะก็จะมีพริก มีกระย่อมกระแยมมีกันไปนี่ค่ะมีหลายๆอย่างหลากหลายค่ะ ก็จะมีผักแพรวค่ะไว้ใส่ก้อยกุ้งเนาะค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะแปลงผักหอมเปรย์เฮาค่ะ จงไว้ให้เขาออกดอก แล้วก็จะมีสะระแหน่ค่ะใส่ก้อยใส่ลาบเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักพายเฮาค่ะ ผักพายปลูกไว้ถ้ากินก็ตำบักหุ่งค่ะ ทั้งนี้ก็จะเป็นผักน้ำใหญ่ค่ะ ตัดออกเรื่อยกินเรื่อยก็ แต่แห้งแตกเรื่อยค่ะนี่ค่ะ อาจจะเก็บยอดอ่อนเขากินจังสิค่ะ นี่ค่ะ ผักน้ำใหญ่เฮาคู่มือนี่ก็หากินยากค่ะ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็น ไม้ป่าเฮาเนาะค่ะเป็นต้นไม้ใหญ่เขาเอิ้น
ต้นมุ่ง
ต้นโม่งค่ะพี่น้อง
ต้นมุ่งใบมุ่งครับพี่น้องผู้ใดเคยเห็นผู้ใดรู้จักเป็นไม้ป่าครับ
นี่
ใบมีรสชาติแบบว่าสมปี๊ดนะครับพี่น้องเอาไปใส่ต้มปลาแซ่บแซ่บ
ไปต้มปลาต้มกบค่ะ
อ่า
แล้วข้างนี้
ฝั่งทางนั้นจะเป็นหนองสา สาตัวนี้จะเป็นปลาพวกปลา ปลาดุกนะครับเป็นพวกปลาดุกปลา เข็งเนาะปลากินเนี่ย กินเนี่ย <laughs> นะครับผมก็จะเป็นต้นพะยุง
เนี่ย
พะยุงใบแตงงากระสีโหกนิดจังหน่อย เอาสาวยุพาเขาไปเบิงลองกลางในมีอย่างแน่
ร่องกลาง ร่องกลางนี่ก็จะมีปลูกพริกค่ะพริกสวนพริกบ้านเฮ้านี่ค่ะ
พริกบ้านนะครับ
นี่ค่ะ กำลังออกดอกค่ะ
สวยๆครับพริกบ้านกำลังออกดอกพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้เขาก็จะห่มเฟืองไว้นะครับ
คุ้มความชื้นไว้
สังเกตเบิ่งนะครับว่า พื้นที่ของเฮานะครับเขาจะห่มฟางนะครับ พื้นจะปูพรมไปด้วยฟางนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะ คุมความชื้นครับพี่น้อง
คุ้มหญ้าขึ้นได้น้ำค่ะ
คุม หลายอย่างครับช่วยหลายอย่างครับ สร้างแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับจุลินทรีย์ หรือว่าเอิ่นจุลินทรีย์มาอยู่ในดินของเฮาพี่น้อง ให้จุลินทรีย์มาเลี้ยงพืชนะครับ
แม่นค่ะ
อ่าแล้วก็คุมความชื้นคุมวัชพืชนะครับข้างหลังก็จะมีหยังแหน่สาวอยู่
อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรค่ะพี่น้องต้นสมุนไพรสาวอยู่ก็ปลูกไว้ หลายอยู่ค่ะหลายต้นอยู่ นี่ค่ะต้นสมุนไพรค่ะ ก็ครบปีแล้วเฮาก็ได้เก็บขายได้แล้วค่ะนี่ค่ะก็ได้ขายใบละบาทค่ะเพิ่นก็มาซื้ออยู่ขายเป็นกิโลก็ได้ขายค่ะ แล้วก็ บักพริกค่ะ เฮาก็ได้เก็บขายแล้วมีอย่างละบ่หลายค่ะแต่ว่า มีหลายอย่างอย่างละสิบบาทยี่สิบบาทเฮามีหลายอย่าง เฮาก็ได้ขายละค่ะ นี่ค่ะบักพริกก็ได้มือละสิบถุงยี่สิบถุง ใบสมุนไพรแน่แล้วก็ทางฝุ่นก็สิมีบักเขือแน่ค่ะนี่ค่ะเฮาก็ได้ขายละค่ะเกิดรายได้รายวันเฮาขึ้นมาละค่ะ บักเขือกระถุงละสิบยี่สิบสี่ค่ะ
หุ่ง
บักฮุ่งอีกค่ะ มีผู้ซื้อเฮาก็ขายเฮาก็เก็บขายร่วมกันไปค่ะ
แต่ที่เนี่ยเฮาบ่ได้ซื้อแล้วเฮามีกินแล้ว
นี่ค่ะ แมนค่ะทีนี้เนี่ยเฮาก็คือมีกินนี่ค่ะ
มักซิดา
<laughs> วักซีดาต้นนี้เป็นกิมจู
กิมจู
ซื้อมาปลูกค่ะมีสองต้นนี่ค่ะแต่กำลังใหญ่
นี่ดิ
อันนี้บักขามป้อม ค่ะบ่ทันได้เห็นหน่วยอยู่ค่ะ <laughs> ขามป้อมพันยักษ์นะ
ปีนี้แล้วมันสิเป็นหน่วย
แมนอยู่ค่ะ
<laughs>
ปีนี้เขาปีที่สามปลูกไว้
อันนี้คือ
มะเขือเทศไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ได้เก็บกินละค่ะ
ปลูกแซมผสมผสานไปครับพี่น้อง
มะเขือเทศ ปลูก แมนค่ะ
เบิ่งที่ละครับพี่น้องบักพริก
เก็บขายไปแน่ละค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีหน่วยแดงละค่ะเก็บขายไปหมู่ว่านนี่ นี่ค่ะทางนี้ก็บักเขือห้าวนี่ค่ะบักเขือขาวคุณว่าค่ะ นี่ค่ะ เก็บขายไปแน่แล้วนี่ค่ะลูกมันก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีอยู่แถวหนึ่งทางนี้ค่ะ ก็พอได้ขาย เก็บแซมกันไปค่ะมือหนึ่งสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่มือที่เขาเก็บผักเขาได้เขามีหยังขายเขาก็อย่างละนิดละหน่อยไปค่ะเขาก็ได้ขายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทางนี้ก็จะเป็นบักแข้งนะคะ เพิ่นบักเขือบักเขือพ่วงบ่
เขือพวง
นี่ค่ะก็จะมีอยู่ประมาณห้าหกต้นเนี่ยค่ะเก็บขายไปออกดอกไปแน่ล่ะ
แซมด้วยไม้ป่า
แม่นค่ะนี่ก็ต้นยางหน้าปลูกแซมกันไปค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นอ้อย อ้อยหยังฮื้อบ่ต้อม จำบ่ได้ล่ะ
อ้อยขวน
อ้อยควัน เนื้อมันจะกรอบๆค่ะพี่น้อง เอามาไว้ถ้ากินเนื้อเคี่ยวลิ้นเนาะค่ะ
แค่หน้า
ต้นแค่หน้าค่ะตัวนี้ ปลูกแซมกันไป นี่ค่ะ กับต้นสมุนไพรเขาก็มีแซมๆกันไปแต่แค่หน้า
กล้วย
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าเฮาค่ะนี่ค่ะ เครือนี่ ไก่สิได้กินละค่ะเดี๋ยวให้บ่าวต้อมเอาไม้ มาพยุงเพิ่นไว้
กล้วยมันก็ใหญ่คือข้อยหั้นล่ะ
ไก่จะ แม่นบ่ แล้วก็จะบ่อนี่เป็นบ่อที่สองค่ะบ่อกลางเนาะค่ะเฮาขุดสามบ่อบ่อนี่ก็เลี้ยงปลา
ไปกินพืช
ปลากินพืชปลานิ่นปลาตะเพียนค่ะอยู่นี่ค่ะ เลี้ยงไว้ถ้ากินเฮาค่ะ กินแล้วก็ขายนี่ค่ะก็มีได้ขายขายแซมกันไปนํค่ะ ปลาก็ได้ขาย มะเหมียวด้วยเนาะค่ะ เอียงก็ละเอิ้น
มะม่วงหาวมะนาวโห่
เออมะม่วงหาวมะนาวโห
เฮ้ย
แล้วแต่สิเว้าไปเด้อเด้อบัดนี้ แล้วก็จะมีนี่ต้นพะยุง
พยุงหำไหล
พะยุงเออ
หำไหลไหหลำ
ทางนี้ก็จะมีกล้วยมีต้นบกม่วงค่ะ
ไม้ยืนต้น
แม่นค่ะแล้วก็ปลูกแซมกันไปนี่ก็จะเป็นบักเขียบน้อยนากำลังแตกใบหนาแรงเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำค่ะ เฮาพากันเอามาลงเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เฮาก็ปลูกไว้อยู่นี่ประมาณสิบกว่าหลุมค่ะพอได้กินค่ะนี่ค่ะ
ตัวนี้เราจะเฮ็ด
นี่เฮาจะเฮ็ดเป็นแซนด์วิชปลาค่ะบ่ต้มตีโค้งไว้แล้ว เอาไม้มาเสียบไว้แล้วค่ะบ่ทันได้ลงอยู่ เดี๋ยวเอาเฟืองมาลงเอาขี้งัวมาลงให้เป็นแซนด์วิช เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่าวิธีการเฮ็ดแซนด์วิชเนี่ย เฮ็ดแนวใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพากันเฮ็ดให้เบิ่งก็บ่าวต้อมค่ะ เป็นอาหารลดต้นทุน ปีนขึ้นมาทางพี่ค่ะพี่น้อง ปีนขึ้นมานี่ละตรงนี้นะจะเป็นหมากม่วง อ่าโชคโชคอนันต์
มีทุกพันธุ์
แมนค่ะมีทุกพันธุ์
พันธุ์หยังนี่
อันนี้นะจะเป็นสีม่วงใหญ่ๆคือบักม่วงน้ำดอกไม้นะ
อาร์ ทู เอ็ม ทู อาร์ ทู
อาทูอีทูบ่ แล้วก็ทั้งนั้นก็เป็นน้ำน้ำดอกไม้เหลือง
น้ำลงไม้สีทอง
เออน้ำดอกไม้สีทองค่ะ แล้วก็จะมีบ่อนี่ค่ะ กำลังปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงค่ะ บ่อนี่ก็จะเป็นบ่อหอยค่ะ เขาเลี้ยงหอย ก็จะมีหอยหอยจูบ หอยจูบหอยขมหั่นนี่แหละค่ะแล้วก็มีหอยเชอรี่ เอามาลงไว้ในนี้เลย ตรงนี้เฮาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งล่ะค่ะว่า บ่าวต้อมเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเดี๋ยว
จะลองไปย้อนเบิ่ง
ไปย้อนเบิ่งใน คลิปในวิดีโอเฮาได้เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีนี่ต้นลำดวนปลูกไว้ถ้ากิน
ปลูกไว้สิกินแมงจีนูน
แมงกินูนเออ แม่เฒ่าแม่เฒ่าอยากแม่เฒ่ามากินแมงกินูนก็แล้วต้นลำดวนมาปลูกไว้ ทั้งนั้น
ขายเบิดแล้วซื้ออยู่ในนี้
<laughs> นี่ค่ะต่อไปก็จะเป็นสุ่มม่อนเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ
อันนี้เพิ่งตัดตัดอ่าเพิ่งทำสาวไป
จากที่ ผึ่งทำสาวแต่งกิ่งไปค่ะนี่ค่ะ
กำลังแตกกำลังแตก แตกยอด
เดี๋ยวจักหน่อยก็จะมีลูกให้กินเกิดดอกนี่ค่ะ
เขาก็จะเกิดดอก
ก็จะมีแค่แค่เตี้ย มีอยู่นี่สี่หาต้น
แค่เตี้ย
<laughs>
มันก็เตี้ยโพด
พญานาคค่ะเคยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง สีเขียวคือเขาเคยเห็นในคลิปบ่ค่ะ
พญานาคตัวเป็นๆ
แม่นค่ะพญานาคตัวเป็นๆเลยค่ะ นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งอยู่สวนสายูเด้อค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นคลังอาหารของน้องงัวเฮาค่ะไว้ถ้ากินจักหน่อยนี่ลงหน้าเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เพิ่นกินค่ะอันนี้ก็จะเป็นรถหน่วยบริการเคลื่อนที่ของบริษัทเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้นี่ค่ะมีบักกะโลนำ เฮาก็จะมีชุด
เครื่องเสียง
อ่าเครื่องเสียงค่ะรับงานทั่วไปค่ะ
งานบุญงานบวช
งานบุญงานบวชงานแห่หยังต่างๆนี่ค่ะ ติด
สามารถติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้เลยเด้อค่ะจากทุ่งนาของเฮานี่ค่ะ ติดต่อทาง YouTube ทางเพจ ทางเฟซได้เลยค่ะ ไปได้ทุกที่ <laughs> เอาบัดนี้มาทางพี่ค่ะเดี๋ยวสาวยูสิพามาเบิ่งธุรกิจอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นคอกไก่
คอกไก่บ้านเฮานี่แหละค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นคอกไก่ค่ะด้านนี้ก็จะมีหมูน้อย นี่ค่ะ มาเบิ่งทางพี่เลยค่ะ จะเป็น หมูป่าหมูน้อยเฮา นี่ค่ะ มีสามคอกคอกนี้เด็กขายไปละค่ะ แล้วก็จะมีคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทางนี้ค่ะ เอามาเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ค่ะ สองสองตัวนี่ เป็ด เป็ดกา บ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็ไก่พันธุ์ ปล่อยค่ะมีอยู่นี่ เจ็ดแปดตัวนี่แหละค่ะเลี้ยงไว้พ่อได้กินไข่ค่ะ แล้วก็จะมีห่าน ทั้งนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นคอกอนุบาลไก่น้อย
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเฮานี่แหละค่ะแยกออกจากแม่เพิ่นมาเอามาอนุบาลไว้นี่ค่ะ
โอกาสรอดจะสูงกว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้
โอ แม่นค่ะ
จะมีไฟกกให้
โอกาสรอดมันจะสูงกว่าอีกคอกนึงค่ะเป็นคอกไก่บ้านค่ะ ถ้าแยกไปสองคอกใหญ่ แล้วก็นี่ค่ะเขาก็มีเป็ดแกบเลี้ยงไว้ถ้ากินไข่ค่ะ นี่ค่ะก็พอได้กินได้ขายไข่เพิ่นอยู่ค่ะ ก็ปล่อยเพิ่นลงสระนี่เลย ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะเป็นโรงสีค่ะ โรงสีของครอบครัวเฮานี่ค่ะ เฮาก็สีไว้ถ้าขายค่ะกินน้ำขายน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็น ธุรกิจ อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นสมุนไพรนี่ค่ะปลาหนึ่ง ทั้งนี้ เฮาก็ปลูกไว้นี่ค่ะ แล้วก็สิมีบักนาวค่ะ บักนาวปลูกไว้พอกินเนาะค่ะกำลัง นี่ค่ะมีหมากให้กินแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะธุรกิจเฮาธุรกิจต้นยางค่ะเฮาปลูกล้อมรอบ พื้นที่เฮาไว้นี่ค่ะยาวไปถึงพุ่นค่ะ เนี่ยเพื่อ
เอาไว้กินเห็ด
ไว้ที่กินเห็ดค่ะนี่ค่ะ วังหน้าฝนวังหันนี่ก็ได้แกงแล้วค่ะนี่ค่ะเห็ดละโงกเนาะค่ะใส่เชื้อเห็ดเข้าไป ใต้โคนต้นเขานี่ค่ะแล้วมันก็จะออกอยู่ตลอดเดี๋ยวปีหน้าค่ะได้กินอีกนี่หน้าฝนค่ะ